ความสัมพันธ์ก็ตามที่เขาไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า เลิกกันครับ ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่มันจะมีความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม
ทั้งสองคนก็พยายามอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แต่ค่ะความสัมพันธ์ตอนนี้หลายๆคนก็ถามถึงเลย
ครับผมก็ตามที่ ข่าวหมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ตามที่ข่าวไปแหละครับ ก็คุยกันแล้วว่า เลิกกันครับ
คือนานหรือยังคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็สักพักหนึ่งแล้วครับ
อืม
ใช้คำว่าเลิกคือไม่ได้ห่างไม่อะไรคือเลิกจริงๆ
ใช่จากการคุยกันล่าสุดนะครับ
อืมอืม
ถ้าพี่รบกวนถามสาเหตุเท่าที่เจษพูดได้
เท่าที่ตอบได้เนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็ผมว่ามันก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่มันจะมีความสุขแล้วมันก็มีเรื่องที่แบบมันไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันนะครับ แล้วก็เราก็พยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆ
อืม
ตั้งแต่เรารู้ว่าโอเคมันมีจุดที่มันต่างกันอยู่
อืม
แล้ว ทุกคนก็พยายามทั้งสองคนก็พยายามอย่างเต็มที่มากๆที่จะแบบ อยู่ด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ มันก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนนะครับ
อืมจริงๆใครเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจจับมือมาคุยกันว่าเออเราพอแค่นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เป็นการคุยกันครับ
อืม
คุยกันมากกว่าก็คือแบบมันก็เอาจริงมันก็เริ่มจากแบบ
อืม
มีการแบบ คุยเรื่องปัญหานี้ขึ้นมาแบบ
อืม
เรสปัญหานี้ขึ้นมาแล้วก็ เถียงกันเนี่ยแหละครับ แล้วก็เหมือนมันถึงจุดที่แบบ ต่างคนต่างรู้สึกว่า ถ้าปรับเกินกว่านี้ไปมันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งครับ
อืมอืมอืมแสดงว่าปัญหามันน่าจะ ยาวนานแล้วกับเรื่องที่ต้องพยายามปรับกันมาตลอด
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบแค่ปัญหาแบบ
อืม
ไม่ใช่แบบเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็แบบปล่อยมืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่กับมันนาน
อืมอืม
พี่ควรถาม
มากๆแล้วครับ
แต่เราก็คุยกันด้วยดีใช่ไหมคะเจไม่ได้แบบทั้งนั่งทะเลาะกัน
เรื่องปลาง
ใช่ครับสุดท้ายเราก็คือแบบคุยกันตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม อืม
พี่ควรถามเรื่องปรางเพราะว่าปรางก็ถูกมาเอี่ยวว่าด้วยความที่เราโปรโมทละครอะไรใดๆคนก็ว่าเป็นมือที่สามหรือเปล่า
อันนี้ก็ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าเป็นใครก็ตามครับผมเพราะว่าส่วนนั้นก็คือโอเคละครมันกำลังออนพอดีแล้วด้วยแนวของละคร
อืม อืม
มันเป็นละครรักโรแมนติกอะครับ มันเราก็ ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงานไม่ว่าจะมาจากละครก็จะมาจากการโปรโมท ไม่ได้เป็นภาพแบบเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าใจได้แล้วที่ผมลงปกติเพราะว่า
อืม
ผมก็เห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนว่าไม่อยากให้เขามาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผมครับ
อืมอืมจริงจริงพอคนไปโฟกัสที่ปางเราได้ถามปางบ้างไหมคะว่าแบบเขาโดนอะไรบ้างฝั่งเขาอะไร
ใช่ครับ ผมมีไปขอโทษครับ
อืม
ขอโทษเพราะว่าเราก็ได้เห็นบ้างว่า เขาก็โดนหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่โดนบางทีก็ว่าเสียหายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมาจากเราแล้ว
อืมอืม อืม
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่จริงเลย
อืมแสดงว่ากับปางคือไม่มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาไปเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
อืม
ตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันใช่ครับเพราะว่าอยู่กองก็สนิทกัน
อืม อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้นเลย
อืม
แล้วถ้าหลักสภาพจิตใจเราตอนนี้ครับ
ค่ะ ก็บางคอมเมนต์
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนแรกคิดว่าดีครับ แต่ตอนนี้ ก็รู้แล้วว่าก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะก็มีบางคอมเมนต์แบบถึงขั้นที่ว่าจะไม่ดูละครเราอะไรเงี้ยเจษแบบก็มีแบบ
ส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ
อืม
เพราะว่า สำหรับ แฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ ขอโทษแหละที่ทำให้แบบ
อืม
ผิดหวัง
อืม
ครับ
ถามถึงวันนี้จริงๆเราเสียดายไหมกับตลอดระยะเวลาที่คนก็เชียร์คู่เราแบบมันดูน่าจะถึงฝันอะไรแบบเนี้ย
เสียดายครับ
อืม
ใช่ครับก็ จริงๆแล้วปัญหามันก็ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปต่อไม่ได้จริงๆแต่ว่า สิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆจนเราแบบ
ค่ะอย่างวันนี้การตัดสินใจที่ออกมาพูดอะค่ะแบบว่าเจษแบบตั้งหลักขนาดไหนที่แบบเพราะว่ามันก็กดดันเราหลายๆอย่างหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่ครับก็ คิดว่าควรจะออกมาทำอะไรให้ชัดเจนบ้างครับเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่เดือดร้อน แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดน คนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผมพี่น้องผมหรือว่าเพื่อนๆผมอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่อยากให้คนต้องมาแบบ เดือดร้อนเพราะผมหรือว่าต้องมาแบบ ลำบากใจจะมาถามผมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็แล้วมันก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานแล้วอยู่แล้วด้วยครับก็เลยคิดว่าโอเคในเมื่อเจอพี่ๆอยู่แล้ววันนี้ก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า
อืม อืมอืม วันนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะหรือว่าเริ่มโอเคขึ้นแล้ว
ยังรู้สึกอยู่ครับเพราะว่าจริงๆมันก็ สักพักใหญ่ๆครับ
อืม
แต่คือเราก็ยังเป็นห่วงเขายังแบบว่ายังหวังดีกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเขาเป็นคนที่ผม ตอนนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ ถ้าไปต่อในสถานะของแฟนกันหรือว่าคนรักกันมันอาจจะ เหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแล้วเขาเป็นคนที่หวังดีกับผมมากๆจริง
จริงแล้วว่าอนาคตมันมีโอกาสถ้าโตขึ้นด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสจะกลับมาคุยกันได้อีก
ๆอันนี้ก็ตอบไม่ได้เลยครับพี่ใช่ครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เลยครับ
ถ้าพี่ควรถามว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะเจษแบบเสียใจตรงไหนมากที่สุด
เสียใจที่ มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดนะครับ
อืม
มันเป็นแค่ว่า เราต่างกัน แล้วก็เราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พยายามแก้ไขมากๆแล้ว
ใช่ใช่
การว่าออกมาสัมภาษณ์วันนี้วิวเขาว่ายังไงบ้างคะแบบ
ไม่ได้คุยเลยครับไม่ได้คุยเลยครับใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบ คือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยอ่ะผมไม่รู้ว่า ถ้าเราทักไป มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ก็ กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้นั่นแหละ
ก็อนาคตข้างหน้าโอกาสในการร่วมงานกันใดๆ
อันนี้ แล้วแต่เขาดีกว่าครับใช่ครับให้ความสบายใจของเขาเป็นหลัก
อืม
ครับ